จำได้ว่าตอนเป็นเด็กน้อย เวลากินข้าวอยู่บ้านนี่แม่แทบสิบ่ได้ซื้อผักเลย เพราะว่าสิไปหาเก็บเอาผักตามรั้วตามสวน ตามท้องไร่ท้องนา บ่ว่าสิเป็นผักกะเดาผักปังผักกระโดนผักติ้วและอีกสารพัดผักมากมาย เว้าได้เลยว่าทุกมื้ออาหารหลักของคนอีสาน นอกจากสิมีปลาร้ากับข้าวเหนียวแล้ว ทุกพาข้าวสิต้องมีผักอย่างน้อยหนึ่งถึงสองชนิดเคียงคู่อยู่ตลอดเวลา ยายบอกว่าคนอีสานปรับตัวเก่ง กินง่ายอยู่ง่าย มีชีวิตที่ผูกโยงอยู่กับธรรมชาติ พวกเฮามักแสวงหาสิ่งต่างๆที่สามารถกินได้ในท้องถิ่น มาดัดแปลงเป็นอาหาร โดยเฉพาะพืชผักต่างๆ ที่บ่ว่าสิกินสุก กินดิบ หรือนำมาใส่ในต้มในแกงก็มีพร้อม ผักพื้นบ้านคือพืชที่เกิดขึ้นในเฉพาะท้องถิ่นนั้น โดยสามารถนำมาประกอบอาหารกินได้ ซึ่งซุมื้อนี้สิพาทุกท่านมารู้จัก สิบ อันดับผักพื้นบ้านอิสานบ้านเฮาเนาะครับเนาะ เอาละครับ ตามมาเบิ่งเลยเด้อครับเนาะว่า สิบ อันดับผักพื้นบ้านอิสานบ้านเฮามีผักหยังแน่ ตามมาเบิ่งเลยครับ อันดับหนึ่งผักหวานป่า หน้าฮ้อนมาพร้อมกับไข่มดแดงผักยอดฮิตที่ขาดบ่ได้ก็คือผักหวานนี่แหละครับ เมนูหน้าฮ้อนก็คือแกงไข่มดแดงใส่ผักหวาน เป็นผักที่ขึ้นตามป่าเบญจพรรณออกยอดในช่วงฤดูฝน นิยมนำมาแกงหรือลวกจิ้มกับน้ำพริก โดยเฉพาะลักษณะของผักหวานป่าเป็นไม้พุ่มหรือไม้ยืนต้นขนาดเล็ก สูงประมาณ สองถึงห้า เมตร ใบมีสีเขียวเข้มรูปรีใบปลายแหลม มักเก็บยอดอ่อนหรือใบอ่อนมารับประทาน ดอกสีเขียวแก้มเหลืองหรือสีชมพูขนาดน้อย ออกตามซอกใบ โตซ่าเนาะครับเนาะ พบมากในป่าเบญจพรรณ ป่าเต็งรังสรรพคุณทางยาก็คือ ตามภูมิปัญญาพื้นบ้านคือซอยบำรุงสายตา บำรุงโลหิต แก้ร้อนใน บำรุงกำลัง หมายเหตุ บ่ควรรับประทานดิบเนาะครับเนาะ เพราะว่าบ่ควรกินมากเกินไปในผู้ป่วยเป็นโรคไตอีกนำ เพราะเขาเจ้าบอกว่ามีโพแทสเซียมสูงเนาะครับเนาะ อันดับสองผักติ้ว ลักษณะของผักติ้วเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางสูงประมาณ ห้าถึงสิบห้า เมตร ใบประกอบแบบนิ้วมือ ใบย่อยมีสามใบ มีสีเขียวอ่อนตอนอ่อน สีเขียวเข้มยามแก่ ยอดอ่อนเพิ่นสิมีสีแดงอมเขียวหรือสีเขียวอมม่วงเล็กน้อย ดอกสีขาวหรือสีเหลือง มีกลิ่นหอมอ่อนๆออกเป็นซอ ผลกลมมีเมล็ดคล้ายกับลูกตีนเป็ด เป็นผักที่มีรสส้ม นิยมมาลวกจิ้มใส่ในแกงต่างๆ เพิ่นว่าสรรพคุณทางยาก็คือแก้ท้องผูก ซอยขับลมในลำไส้ บำรุงธาตุไฟ ลดความร้อนในร่างกาย ยอดมีสารต้านอนุมูลอิสระ แต่ว่าสิ่งควรรู้ก็คือ ยอดติ้วอ่อนมีวิตามินซีสูง หากกินดิบหลาย อาจสิเฮ็ดให้ท้องอืดได้ในบางคน บางพื้นที่เอิ้นแตกต่างกันเช่น ติ้วแดง เพราะมียอดสีแดง ติ้วขน เพราะว่ามีใบเป็นขนนั่นเองนะครับเนาะ อ้อ ดอก หรือหมากเพิ่นนำมาซุปกินกะแซ่บเด้อครับพี่น้อง สำหรับดอกติ้วนะครับเนาะ อันดับสาม ผักกะแยง ผักกะแยงในภาคอิสานเป็นผักชนิดหนึ่งที่คนนิยมกิน เป็นผักเคียงกับแจ่ว แกล้มกับลาบ หรือกินกับป่น อย่างผักกะแยงบางทีเอิ้นว่าผักกะออม ผักผ้า ผักกะแยง ผักลืมผัว ผักอีพวยผาย เป็นไม้เริ่มลุกขนาดน้อย ลำต้นอวบน้ำสีเขียวอ่อน จัดเป็นวัชพืชในนาข้าว โดยลักษณะเด่นของพืชชนิดนี้ก็คือ มีกลิ่นหอมฉุนเป็นเอกลักษณ์ เอิ้นได้ว่าถ้าบ่มักก็สิซังเลยก็แล้วกันเนาะครับเนาะ สำหรับกินเพิ่น เท่าที่สังเกตการกินของคนแถวบ้านเนาะครับ เพิ่นว่าสิกินผักกะแยงทั้งแบบสดกับใส่ในแกง บ่ว่าสิเป็นแกงหน่อไม้ แกงป่า หรือเป็นผักที่ให้รสเผ็ด อีกทั้งกลิ่นหอมของมันสามารถดับกลิ่นคาวปลาได้ดี นอกจากหอมแล้วผักกะแยงยังมีประโยชน์มากมาย เช่น เป็นยาระบายอ่อนๆ หรือเฮ็ดให้เจริญอาหาร และในทางโภชนาการผักกะแยงร้อยกรัม สามารถให้พลังงานต่อร่างกาย สามสิบสอง กิโลแคลอรี่ มีเส้นใย หนึ่งจุดห้า กรัม โปรตีน หนึ่งจุดสอง กรัม คาร์โบไฮเดรต สี่จุดสอง กรัม ธาตุเหล็ก ยี่สิบเจ็ด มิลลิกรัม เป็นผักที่มีกลิ่นหอมฉุน นิยมใส่ในแกงต่างๆ หรือกินกับน้ำพริกก็แล้วกันเนาะครับเนาะ สำหรับผักกะแยงนะครับ อันดับสี่ ผักเม็ก ผักเม็กหรือเสม็ด ไข่เม็ด เม็ดชุน ยี่มือแล เป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางมีความสูงประมาณ สามถึงห้า เมตร แถวบ้านแถบจังหวัดกาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด สารคาม อุบลราชธานี อำนาจเจริญ หรือสกลนคร สิกินยอดอ่อนหรือใบอ่อนเป็นเครื่องเคียงลาบก้อย หรือเมนูป่น โดยมันสิมีรสชาติฝาดเปรี้ยวมันอมเปรี้ยวนิดๆ นอกจากสิกินเป็นอาหาร ที่บ้านที่ใส่ยอดผักเม็กเป็นยาแก้ท้องอืดท้องเฟ้อ รวมถึงกินเป็นยาขับเสมหะขับลม โดยยอดผักเม็กร้อยกรัมสิให้พลังงานต่อร่างกาย แปดสิบสี่ กิโลแคลอรี่ คาร์โบไฮเดรต สิบสองจุดหก โปรตีน สาม กรัม ฟอสฟอรัส ยี่สิบเจ็ด มิลลิกรัม ธาตุเหล็ก สิบเอ็ดจุดหก มิลลิกรัม และแคลเซียม สิบ มิลลิกรัม จัดได้ว่าเป็นผักที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงอีกชนิดหนึ่งเลย นิยมมาใส่แกงเผ็ด หรือกินกับน้ำพริกกะแซ่บเด้อครับ สำหรับผักเม็ก อ้อ หมากผักเม็กกินกะแซ่บคือกันเด้อครับพี่น้อง แต่ว่ามันสิฝาดฝาดจักหน่อย <laughs> อันดับห้า ผักอีหลอก ผักอีหลอกคือผักพื้นบ้านที่พบได้หลายภาคของประเทศไทย โดยเฉพาะภาคอิสานและภาคเหนือ มีชื่อท้องถิ่นหลากหลาย และเป็นที่นิยมรับประทานในหมู่เมนูพื้นบ้าน เป็นผักที่ขึ้นตามทุ่งนา นิยมนำมาลวกจิ้มหรือใส่ในแกง ยอดอ่อนใบอ่อนและลำต้นอ่อนของผักอีหลอกนำไปลวกจิ้มน้ำพริก แกงจืดแกงส้มแกงอ่องใส่ไข่เจียว หรือผัดน้ำมัน รสชาติอ่อมนุ่มลื่นคอเล็กน้อยคล้ายบวบหรือผักโขม มีหยางลื่นนิดๆแบบเมือกเล็กน้อย ซึ่งหลายคนเชื่อว่าในเรื่องระบบขับถ่ายสิซอยได้ดีสรรพคุณทางยาก็คือ แก้ร้อนในกระหายน้ำบำรุงสายตาแก้ท้องผูกเพราะมีไฟเบอร์สูง ลดอาการอักเสบ ใบสามารถต้านอนุมูลอิสระได้อีกน้ำสำหรับผักอีหลอกบ้านเฮาเนาะครับเนาะอ้อนำมาแกงใส่หน่อไม้หรืออ่อมใส่หน่อไม้ก็แซ่บเด้อครับพี่น้องสำหรับผักอีหลอกอืมอย่าลืมลอกออกให้ดีเด้อครับว่าซั่นมันสิคันคอเนาะครับเนาะ อันดับหกผักกระโดน ผักกระโดนเป็นผักพื้นบ้านที่คนไทยรู้จักกันดีโดยเฉพาะในภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอิสานบ้านเฮานิยมนำใบอ่อนยอดอ่อนและฝักอ่อนมารับประทานผักจิ้มผัก นำมาปรุงอาหารบางชนิดเป็นผักที่ขึ้นตามทุ่งนา นิยมนำมาลวกจิ้มหรือใส่ในแกงยอดอ่อนนิยมกินเป็นผักสดหรือจิ้มกับน้ำพริกปลาร้าแจ่วแจ่วบองฝักอ่อนบางพื้นที่นำไปดองใส่ในเมนูอาหารอิสานพื้นบ้านเช่นแกงผักร่วมต้มปลากินแหนมกับลาบก้อยหรือส้มตำรสชาติของยอดผักกระโดนเปรี้ยวอมฝาดเล็กน้อยไม่กลิ่นหอมเฉพาะโตสรรพคุณทางยาของเพิ่นก็คือ ยอดอ่อนซอยแก้ท้องผูกเพราะมีกากใยสูงสำหรับเปลือกหรือต้นเพิ่นนะครับมีรสฝาด ใส่สมานแก้ท้องเสียดอกแห้งใส่ขับเสมหะแก้ไอผลสุกใส่แก้บิดท้องร่วงอ้อบักกระโดนใหญ่นะครับเนาะหน่วยมันใหญ่ๆระวังงัวไปกินแขนตายเด้อครับพี่น้องเด้อสำหรับมวยบักกระโดนเนาะครับเนาะ <laughs> อันดับเจ็ดผักแก่นขมผักแก่นขมหรือสะเดาดินเป็นผักพื้นบ้านของไทยที่พบได้หลายสุดในภาคเหนือกับภาคอิสานนิยมนำมาใส่ประกอบอาหารพื้นบ้านโดยเฉพาะเมนูประเภทแกงเนื่องจากมีรสขมอ่อนๆซึ่งเชื่อกันว่ากินขมเป็นยาข้อมูลพื้นฐานของเพิ่นก็คือสื่อท้องถิ่นแก่นขมภาคเหนือสิเอิ้นแก่นผีพ่วนแก่นผีพ่วนขมบางพื้นที่เอิ้นผักขี้ขวงแต่บางครั้งคนละชนิดเป็นผักที่มีรสชาติขมนิยมมาใส่แกงปลาแกงอ่อมลักษณะทางพฤกษศาสตร์ของเพิ่นก็คือเป็นไม้เลื่อยหรือไม้เถาเนื้ออ่อนลำต้นเล็กสีเขียวมีน้ำยางใสใบเดียวรูปไข่ปลายแหลมขอบเรียบผิวใบเรียบมันดอกเล็กมีสีเขียวอมเหลืองออกไปตามซอกใบมักขึ้นตามป่าลาบตามทุ่งนาเนาะครับเนาะป่าเต็งรังริมห้วยริมหนองการบริโภคก็คือนำไปใส่ใบอ่อนและยอดอ่อนนำมาปรุงอาหารเช่นแกงแกงแค่แกงผักร่วมใส่ปลาย่างแกงขี้เหล็กหรือแกงผักขมในแกงลวกจิ้มหรือกินกับแกมน้ำพริกแต่ต้องลวกก่อนนะครับเนาะรสชาติขมอ่อนๆกลมกล่อมบ่ถึงกับเฟื่อนบางคนบอกว่าขมแบบแซ่บสรรพคุณทางยาของเพิ่นก็คือบำรุงน้ำดีซอยเจริญอาหารขับลมแก้จุกเสียดซอยลดน้ำตาลในเลือดบางพื้นที่ใส่เป็นสมุนไพรควบคุมเบาหวานขับปัสสาวะอ๋อไผมักผัดเผ็ดปลาไหลหรืออ่อมปลาไหลนำมาผัดใส่มาอ่อมใส่แซ่บหลายเด้อครับพี่น้องสำหรับผักแกนขมเนาะครับเนาะ <laughs> อันดับแปด ใบย่านางหรือใบจะนางเนาะครับเนาะ แกงหน่อไม้ต้องใส่ใบจะนาง นอกจากน้ำพริก แล้วก็ใส่ใบผักอีตูแล้วชาวอีสานส่วนใหญ่สิต้องปลูกใบยะนางไว้เพื่อประกอบอาหารทุกบ้าน ยะนางเป็นไม้พืชเลื้อยที่นิยมนำมาใส่ใบแก่ของมันนะครับนำมาคั้น เอาน้ำเพื่อใส่ไปปรุงอาหารส่วนใหญ่สิใส่ในแกงหน่อไม้แทนน้ำเปล่าเพื่อรสชาติกลมกล่อม คนเฒ่าคนแก่มีความเชื่อว่าหน่อไม้เป็นผักที่มีฤทธิ์ร้อนเนาะครับเนาะ กินหลายสิเฮ็ดให้ท้องอืดและปวดตามข้อ ดังนั้น จึงต้องแก้โดยการใส่ใบจะนางที่มีฤทธิ์เย็นไปแทน แม้สิมีสีสันบ่สวยงามถ้าเทียบกับน้ำอื่นๆแต่ฮู้หรือบ่ว่าใบจะนางมีคุณค่าทางโภชนาการมากมาย โดยใบยะนางร้อยกรัมนะครับเนาะ ให้พลังงานต่อร่างกายถึง เก้าสิบห้า กิโลแคลอรี่ มีเส้นใยเจ็ดจุดเก้ากรัม แคลเซียม หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิกรัม วิตามินซี หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด มิลลิกรัม และโปรตีน สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับในทางสรรพคุณใบยะนางนะครับ ในตำราสมุนไพรจัดว่าเป็นยาอายุวัฒนะ มีสารต้านอนุมูลอิสระในจำนวนมาก อีกทั้งยังช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานโรคในร่างกายให้เฮาแข็งแรงอีกด้วย เป็นผักที่นิยมนำมาคั้นใส่ในแกงหน่อไม้หรือใส่ในน้ำแกงอื่นๆอีกนำเนาะครับเนาะ ขาดบ่ได้เลยเด้อครับ แต่เขาเจ้าบอกว่าปลูกอยู่บ้านไว้กินเองมันสิเป็นปอบเด้อครับเด้อ สำหรับใบจะนาง <laughs> อันดับเก้าผักกระเดา ผักกระเดาหรือสะเดา กินกระป่นรสขมถึงใจหนึ่งในความขมที่ทุกคนในบ้านชอบกินหลายๆก็คือผักกระเดานี่เอง คนอีสานมักสินิยมกินดอกกับยอดอ่อนของกระเดา กับน้ำพริกหรือเมนูป่นต่างๆสิกินแบบลวกหรือแบบสุกดิบก็ได้ กระเดาเป็นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดในประเทศอินเดีย ที่เจริญเติบโตได้ดีในอากาศแล้งอย่างภาคอีสาน นอกจากสรรพคุณทางยาที่ช่วยบำรุงธาตุในร่างกายบำรุงเลือดหรือใส่ธาตุพยาธิแล้ว ในใบกับเม็ดสะเดายังมี สารอาหารเลซิตินนะครับ ซึ่งมีฤทธิ์เป็นสารฆ่าแมลง ดังนั้นคนจึงชอบนำสะเดามาทำน้ำหมักชีวภาพใส่รดผักในไร่ในสวนกันเอง โดยในยอดสะเดาหนึ่งร้อยกรัมให้พลังงานต่อร่างกาย เจ็ดสิบหก กิโลแคลอรี่ ประกอบด้วยน้ำ เจ็ดสิบเจ็ดจุดเก้ากรัม คาร์โบไฮเดรต สิบสองจุดห้ากรัม โปรตีน ห้าจุดสี่ กรัม ไขมัน ศูนย์จุดห้า กรัม มีกาก สองจุดสอง กรัม แคลเซียม สามร้อยห้าสิบสี่ มิลลิกรัม สำหรับผักกระเดาเนาะครับเนาะ อ๋อ เขาเจ้าบอกว่าผักกระเดากินกับหยังกระแซบ ถ้ามีแนวกินกับพันนะ <laughs> อันดับสิบ ผักคันจอง จำได้ว่าตอนเป็นเด็กน้อย เคยตามยายไปเก็บผักคันจอง หรือที่เอิ้นว่าก้านจอง ผักพาย ตาลปัตรฤาษีที่กลางคงกลางนา และในคลองขุดที่มีน้ำขัง เพื่อเอาไปขายให้ร้านตำบักหุ่ง ผักคันจองเป็นไม้น้ำ มีเหง้าฝังจมอยู่ในโคนเจริญเป็นต้น เจริญเติบโตได้ในทุกฤดูกาล มีสรรพคุณซอยให้เจริญอาหาร โดยคันจองร้อยกรัมให้พลังงานต่อร่างกาย สิบสี่ กิโลแคลอรี่ ประกอบด้วยเส้นใย ศูนย์จุดแปด กรัม แคลเซียม เจ็ด มิลลิกรัม ฟอสฟอรัส สอง มิลลิกรัม ธาตุเหล็ก ศูนย์จุดห้า มิลลิกรัม เบต้าแคโรทีน ห้าศูนย์หนึ่ง ไมโครกรัมเลยทีเดียวสำหรับผักคันจอง อ๋อนำมากินกับตำบักหุ่งกับลาบก้อยป่นปลาแซ่บหลายเด้อครับพี่น้องสำหรับผักคันจองบ้านเฮา และนี่ก็คือสิบอันดับผักพื้นเมืองอิสานบ้านเฮาเนาะครับเนาะซึ่งผักพื้นเมืองอิสานบ้านเฮานั้นมีมากมายหลายชนิดนำกัน รอติดตามภาคสองเนาะครับว่าสิมีผักหยังแน่สำหรับการเอิ้นชื่อแอดก็เอิ้นตามพื้นบ้านอิสานของเจ้าของเนาะครับเพราะว่าแต่ละท้องถิ่นอาจสิเอิ้นชื่อแตกต่างกันออกไปเนาะครับเนาะขอขอบคุณสำหรับการรับชมเนาะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้นำแน่ด้วยครับเด้อพ่อแม่พี่น้องสำหรับมื้อนี้แอดก็ขอลาไปก่อนขอลาไปเก็บผักก่อนเด้อครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ กราบสวัสดีครับ